สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่อง Pla Is Fish กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปาพามาดูดอกไม้อีกแล้วค่ะ คิดว่าหลายๆคนก็รู้จักเจ้าต้นนี้อยู่แล้วเนาะ ก็คือพวงครามนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ดอกใหญ่ มันจะมีพันธุ์ดอกเล็กกับพันธุ์ดอกใหญ่นะคะ พวงครามเนี่ยดอกเขาจะเป็นดอกไม้สีม่วงสวยมากออกดอกทั้งปี ลักษณะดอกนะคะ ตัว เนี่ยอันนี้ก็คือดอกส่วนกลีบเนี่ยอันนี้คือกลีบเลี้ยงดอกแล้วก็จะมีเมล็ดนะคะ เวลามันแห้งอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ร่วงแล้วก็เอาเมล็ดนั้นน่ะ ไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ พวงครามเนี่ยเป็น ไม้ดอกที่ให้ดอกทั้งปีนะคะ ไม่มีกลิ่นแต่ให้ความสวยงาม สีสวยเย็นสบายตาค่ะ แล้วก็เป็นไม้ลักษณะเถานะคะเลื้อย เนี่ยค่ะ เลื้อยขึ้นไปแบบนี้ นะคะ แต่นี่ปา ไม่ได้จับมันพันอะไรใช่ไหมยังไม่ได้โน้มลงมาว่าจะโน้มอยู่ก็ ยังไม่มีเวลาค่ะ นี่นะคะลักษณะเขาเป็นเถาขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็พัน เนี่ยพันเลื้อยขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่เลย ปาก็ไม่ได้ดูแลอะไรนะ ตามสไตล์ของปานะคะ นานๆจะให้ปุ๋ยมูลวัวแห้งสักครั้งหนึ่ง ค่ะวิธีที่จะให้เขาออกดอกดกๆมาทีเดียวพรึบพรับอ่ะก็คืองดน้ำค่ะงดน้ำไปเลย10วันอะไรเงี้ยค่ะยาวๆแล้วก็พอมาให้น้ำก็อัดน้ำไปเลยเต็มที่ทีเนี้ยแทงช่อดอกมาเต็มเลยค่ะ นี่ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งนะแต่ปกติแล้วเขาก็ให้ดอกมาเรื่อยๆนั่นแหละ นะคะ เนี่ยค่ะดอกลักษณะดอกที่บอกว่านี่คือตัวดอกของเขานะจริงๆแล้วเนี่ยมันร่วงเนี่ยค่ะ สวยเนาะขนาดร่วงแล้วยังสวยเลย ก็ เนี่ยนะคะ ส่วน เจ้าตัวกลีบเลี้ยงดอกเนี่ยก็คืออันนี้ที่มันเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เนี่ยมันก็จะร่วงลงมาแล้วก็มันมีปีกใช่ไหมก็บินไป แล้วก็เม็ดข้างในเนี่ยก็เอาไปเพาะได้ใช่ไหมเดี๋ยวแกะให้ดู เนี่ยค่ะนี่ก็คือเม็ดของเขานะคะเม็ดนี้แหละที่เอาไปเพาะ ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะคะกว่ามันจะงอกนะคะ ดังนั้นคนส่วนใหญ่เขาจะนิยมขยายพันธุ์กันนะคะแต่ก็มีคนเอาเมล็ดไปเพาะเหมือนกันนะ แต่ว่ามันใช้เวลากว่าแค่นั้นเองถ้าตอนกิ่งขยายพันธุ์ด้วยกันตอนกิ่งเนี่ยมันจะเร็วกว่าเยอะเลยค่ะ นี่ก็คือลักษณะที่เขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่ก็ทยอยร่วง แล้วก็นี่นะนี่ก็คือก้านที่ร่วงไปแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ พวงคราม ไม้โทน เย็นตานะคะ สีม่วง ไม้เถาไม้เลื้อย ถ้าบ้านไหนที่มีซุ้มทำซุ้มให้เขาอ่ะ มันก็จะสวยมากเลยนะ แต่ปาปล่อย เลี้ยงแบบปล่อยๆ อันนั้นก็มีดอกอีกแล้วนะ มองไม่เห็น โน้มลงมาให้ดูเนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยดอก มันมืด มันเหมือนจะย้อนแสงเนาะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะเป็นแบบสากๆนะ ลักษณะใบเขาจะสาก สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พามา ชมเจ้าดอกพวงคราม ต้นพวงครามนะคะ ก็เผื่อใครยังไม่รู้จักเนาะ หรือ เผื่อใครสนใจก็ไปหาซื้อมาปลูกนะคะ ใช้เวลาแค่ปีกว่าๆก็เริ่มให้ดอกแล้วแหละ บางทีเราซื้อที่เขาแบบ เลือกที่มันแบบเลื้อยยอดเริ่มเลื้อยแล้วนะ อันนั้นนะมาก็ได้ดอกเลยนะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ